ท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในงานฉลองเทศกาลวันฮาโลวีนย่านอิแทวอนนะคะที่ประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับสั่งการติดตามสถานการณ์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือหากมีคนไทยเนี่ยที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะซึ่งนายอนุชาบุรพชัยศรีนะคะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์งานฉลองวันฮาโลวีนที่เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะซึ่งได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะเร่งติดตามตรวจสอบสถานการณ์หากมีคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนให้การก็จะให้ความช่วยเหลือโดยด่วนเลยทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยนะคะณกรุงโซลก็รายงานถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยังไม่ได้รับรายงานว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งหากคนไทยได้รับความเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยนะคะสามารถติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินได้ที่
อา
01067470095 ค่ะ